มาแล้วตารางการจ่ายเงินทั่วประเทศ ผู้สูงอายุ ผู้พิการและกลุ่มเปราะบางรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท เริ่มโอนเงิน เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุ้นเพิ่มเงิน สามพัน บาท ฟังรายละเอียดในคลิป มาจริง แจกจริงตามนัด โอนจริงแน่นอนสำหรับข่าวดีพี่น้องประชาชน สาม กลุ่มนี้แจกตารางการจ่ายเงินออกมาชัดเจน เตรียมความพร้อมในการโอนเงินให้เร็วขึ้น และเลื่อนระยะเวลาในการจ่ายเงินเร็วขึ้นเป็นวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในการโอนแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วงเงินที่จะได้รับในครั้งนี้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และความคืบหน้าล่าสุด หลังจากที่มีการปรับเพิ่มวงเงิน หรือว่าหาเสียงตามนโยบายของทางรัฐบาลแล้ว จะมีการปรับเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ สามพัน บาท จะมีการปรับเลยหรือไม่ รวมไปถึงเด็กแรกเกิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เตรียมความพร้อมในการจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องในกลุ่มนี้คือกลุ่มเปราะบางนั่นเองค่ะ กลุ่มเปราะบางมีกลุ่มไหนบ้าง หนึ่ง กลุ่มผู้สูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุตั้งแต่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ซึ่งทางกระทรวงการคลังแจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาแล้ว และจะเริ่มดำเนินการจ่ายเงินในวันที่ เก้า มิถุนายน เพราะวันที่ สิบ นะคะ ตรงกับวันเสาร์จึงเลื่อนให้มีการจ่ายเร็วขึ้น และในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท กลุ่มที่สอง คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มที่สาม คือเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ตามเกณฑ์อายุ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้รับ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้รับ แปดร้อย บาท สำหรับเงิน สามพัน บาทนะคะ ตอนนี้ทางรัฐบาลกำลังจัดตั้งและเตรียมไว้อยู่ คาดจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งทางช่องไว้นะคะ ทางช่องจะรีบมาแจ้งข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังโดยเร็วที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ